สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้มองความสดใสมีต่อเนื่องนะคะ วันนี้เราอาจจะได้เห็นการทดสอบ 1,300 จุดนะคะ ก็เราให้กรอบ 1280 1320 นะคะ การปรับเพิ่มขึ้นต่อเนี่ยคงเป็นปัจจัยบวก sentiment ในเชิงต่อเนื่องจากเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐรวมไปถึงข่าวใหม่ล่าสุดที่เข้ามาเกี่ยวกับตัวพัฒนาการของวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 นะคะ ที่มีความคืบหน้าค่อนข้างที่จะมากนะคะ เมื่อคืนนี้ก็สร้างความตื่นเต้นให้กับตัวตลาดหุ้นสหรัฐค่อนข้างมากนะคะ ตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์ในระหว่างทางก่อนเปิดนี้พุ่งขึ้นไปถึง 1,400 1,600 1,700 จุดเลยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อวานนี้ที่ปิดไปสำหรับตัวดัชนีดาวโจนส์นะคะ ก็ปิดบวกไป 834 จุดนะคะ ก็ประมาณ 2.95% นะคะไม่ได้คึกคักแค่ตลาดหุ้นอย่างเดียวนะคะ ในส่วนของสินค้าโภคภัณฑ์นะคะ ตลาดน้ำมันเองก็เหวี่ยงแรงพอๆกันเลยนะคะ อย่างเมื่อวานนี้ราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสเนี่ยปิดบวกไป 3.15 เหรียญนะคะ บวกไป 8.48% นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 40.29 นะคะ ก็พอจะมองเห็นว่าเรื่องของโควิด -19 เนี่ยเป็นความกังวลใจอันหลักนะคะของตลาดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยในเชิงบวกที่เข้ามาเรื่องของพัฒนาการของวัคซีนเนี่ยมีผลค่อนข้างมากนะคะต่อมุมมองของนักลงทุนที่มีต่อการฟื้นตัวหรือว่าความหวังเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจในระยะถัดไปนะคะ ซึ่งการประกาศในครั้งนี้ค่อนข้างจะ มี พัฒนาการที่น่าจะมากที่สุดนะคะหลังจากที่มีการร่วมมือกันในการผลิตหรือพัฒนาวัคซีนเนี่ยของหลายๆบริษัทนะคะ ตอนนี้นี่ล่าสุดที่ประกาศออกมาเป็นความร่วมมือกันระหว่างบริษัท Pfizer Inc. ของสหรัฐนะคะ แล้วก็ BioNTech นะคะของเยอรมนีเนี่ยสร้างเป็นบริษัทร่วมทุนนะคะเข้ามาแล้วก็พัฒนาวัคซีนตัวโควิด -19 เนี่ยหลังจากการทดลองทดสอบกันไป ตามขั้นตอนไปหลายขั้นนะคะ ล่าสุดเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าตัววัคซีนที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงถึง 90% นะคะสำหรับผู้ที่ไม่เคยติดเชื้อมาก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะคะ มากกว่านัก ผู้เชี่ยวชาญสหรัฐที่เคยคาดการณ์กันเอาไว้ว่าวัคซีนที่ผลิตได้เนี่ยน่าจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยประมาณไม่เกิน 75% นะคะ แต่รอบนี้การประกาศของตัวไฟเซอร์กับ BioNTech เนี่ยก็ถือว่ามีอิทธิพลต่อภาพรวมตลาดค่อนข้างเยอะนะคะ ด้วย rate ที่ค่อนข้างสูงนะคะ จากประสิทธิภาพ 90% นะคะ แล้วก็พร้อมทั้งยังบอกว่า จะมีการยื่นจดทะเบียนวัคซีนต่อ FDA ของสหรัฐภายในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วก็มีความพร้อมในการผลิตในปีนี้เลยทันทีนะคะ 50 ล้านโดสนะคะ แล้วก็จะผลิตในปีหน้าประมาณ 1,300 ล้านโดสนะคะอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีค่อนข้างมากที่เข้ามานะคะสร้างความตื่นเต้นให้กับ sentiment ทางด้านการลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พอจะมองเห็นนะคะว่าการเก็งกำไรระยะสั้นในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มการท่องเที่ยวเกี่ยวข้องกับการเดินทางทั้งหมดนะคะน่าจะได้ประโยชน์โดยตรงนะคะอย่างเช่นพวกโรงแรมสายการบินสนามบินรวมไปถึง global play ทั้งหลายด้วยนะคะเพราะว่าคนก็จะมองข้ามไปถึงเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะกิจกรรมการทางเศรษฐกิจก็จะฟื้นตัวไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่ม commodities อย่างที่บอกนะคะ energy ปิโตรเคมีหรือแม้แต่เดินเรือต่างๆเนี่ยน่าจะมีความคึกคักขึ้นนะคะ ซึ่ง ก็สำหรับนักลงทุนที่เข้ามาซื้อเก็งกำไรระยะสั้นเรามองว่าน่าสนใจนะคะแต่ว่าถ้ากลุ่มที่ซื้อสะสมมาตั้งแต่ช่วง 1,200 ต้นๆนะคะตรงนี้เราก็มองว่าตามแนวต้านต่างๆที่เราให้ไว้นะคะถึง 1,300 แล้วแนวต้านถัดไปก็คือ 1,320 แล้วก็ 1,350 ตามลำดับก็น่าจะเป็นจุดในการทยอย take profit ออกไปนะคะบางส่วนด้วยนะคะเพราะว่าก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะจากจุดที่เข้านะคะประมาณ 1,200 เพราะฉะนั้นก็รอซื้อสะสมในช่วงพักตัวนะคะประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าติดตามไม่แพ้กันนะคะก็คือเรื่องของผลการเลือกตั้งนะคะตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะมีผลต่อ อัตราเร่งในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทั้งเศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็เศรษฐกิจโลกนะคะในระยะต่อไปก็คือเรื่องของผลการเลือกตั้งที่ผ่านมานั่นเองนะคะถึงแม้ว่าจะได้ตัวผู้ชนะอย่าง ไม่เป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือตัวโจไบเดนนะคะที่จะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่นะคะแต่ว่าผลการเลือกตั้งในเรื่องของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาก็น่าสนใจในการติดตามเพราะว่ามีส่วนเป็นส่วนสำคัญในการทำให้การออกกฎหมายนโยบายต่างๆของไบเดนเนี่ยจะราบรื่นหรือไม่นะคะในช่วงหลายๆปีที่อยู่ในตำแหน่งข้างหน้านะคะในส่วนของสภาล่างหรือสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นที่ชัดเจนว่าเดโมแครตเนี่ยได้คะแนนนำไป215ต่อ196นะคะแต่ในส่วนของวุฒิสภาเนี่ยเป็นคะแนนเท่ากันนะคะ48ต่อ48นะคะจริงวุฒิสภาเนี่ย วุฒิสมาชิกเนี่ยจะมีทั้งหมด100คนนะคะ48ต่อ18ก็คือ96คนนะคะยังขาดไปอีก2อีก4ท่านนะคะซึ่ง2ใน4เนี่ยเป็นตัวแทนอิสระนะคะส่วน อีก2ท่านเนี่ยมาจากในส่วนของรัฐจอร์เจียนะคะซึ่งมีกฎหมายครอบคลุมอย่างที่เราบอกไว้เมื่อวานนี้นะคะก็คือตัวจอร์เจียเองเนี่ยก็มีกฎหมายเฉพาะของเขาว่าคนที่ชนะเนี่ยต้องได้คะแนนเสียงเกิน 50% ซึ่งทั้ง2คนที่ ได้มาเป็นผู้นำทั้ง2คนกลุ่ม run off นะคะว่าง่ายๆคือ2คนที่คะแนนสูงสุดเนี่ย มาไม่ถึง 50% นะคะเพราะฉะนั้นศาลสั่งให้มีการเลือกใหม่นะคะในวันที่5มกราคมปีหน้านะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะพลิกผันนะคะในเรื่องของ การได้มาซึ่งคะแนนเสียงของตัววุฒิสภาซึ่งเป็นสภาสูงนะคะคือถ้าเดโมแครตได้หมดทั้ง2สภาเนี่ยการดำเนินนโยบายต่างๆก็จะง่ายขึ้นนะคะแต่ถ้า เป็น gridlock อย่างที่ได้ก็คือได้สภาล่างแต่ไม่ได้สภาสูงเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะทำให้นโยบายต่างๆดำเนินการได้ยากขึ้นนะคะในช่วงที่ผ่านมาแต่ถ้ามองผลถึงผลของตลาดหุ้นจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยก็อาจจะยังคงชอบว่าริพับลิกันได้นะคะเพราะว่าถ้าเดโมแครตได้เนี่ยนโยบายที่ชัดเจนของทางไบเดนก็คือเรื่องของการขึ้นภาษีแล้วก็รวมไปถึง capital gain ต่างๆนะคะทางภาษีนะคะปันผลต่างๆจะโดนเก็บ tax นะคะเพิ่มขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางตลาดหุ้นสหรัฐอาจจะไม่ชอบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทางนู้นเขาอาจจะเชียร์เรื่องของ Republican น่าจะได้คะแนนถ้าชนะน่าจะขึ้นนะคะแต่ถ้าเดโมแครตได้ก็อาจจะมีส่วนในการย่อตัวลงแต่ทางฝั่งเอเชียเนี่ยเรามองว่านโยบายต่างๆของไบเดนน่าจะเป็นประโยชน์นะคะรวมไปถึงนโยบายทางด้านภาษีด้วยนะคะเพราะว่าถ้าทางนู้นแย่เนี่ยก็แน่นอนที่สุดว่าเราก็มีความหวังว่า flow จะไหลกลับเข้ามาทางฝั่งเอเชียนะคะ หุ้นเด่นประจำวันวันนี้นะคะเราก็เลยเลือกตัวที่เกี่ยวข้องกับหุ้นท่องเที่ยวให้เข้ามาเก็งกำไรระยะสั้นนะคะเราเลือกเข้ามา2ตัวก็คือ AOT กับตัว Mint นะคะ Minor นะคะ ตัว AOT เนี่ยเราก็มองหน้าเก็งกำไรระยะสั้นเพราะว่าได้รับ sentiment เชิงบวกจากข่าวความคืบหน้าของตัวโควิด -19 ค่อนข้างชัดเจนนะคะตัวมิ้นนะคะในทำนองเดียวกันนะคะตัวโควิด -19 ก็จะทำให้ความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวแล้วก็นักธุรกิจทั่วโลกเนี่ยมีมากขึ้นนะคะในการเรื่องของการเดินทางแล้วก็ในเรื่องของการเข้าพักในส่วนของโรงแรมนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นการคาดการณ์ของ ตัวการฟื้นตัวของผลประกอบการได้ตั้งแต่ช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะส่วนพอร์ตโมเดลถือ KBank กับ Sabina อยู่นะคะแล้วก็ Technical Pick เป็น KBank นะคะ PSL แล้วก็ตัว Top Thai Oil
ก็คาดการณ์นะครับในเรื่องของผลประกอบการของตัว BEM นะครับก็คาดกำไรในไตรมาส 3 นะครับจะลดลง 12.4% year on year แต่บวกถึง 439% Q on Q นะครับโดยมีกำไรอยู่ที่ 821 ล้านนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามสถานการณ์ของตัวโควิด -19 นะครับที่ผู้ใช้รถไฟฟ้านะครับปรับตัวลดลง 15% year on year แต่เพิ่มขึ้น 115% Q on Q นะครับมาอยู่ที่ 26.1 ล้านเที่ยวนะครับแล้วก็ทางด่วนผู้ใช้เนี่ยปรับตัวลดลง 8.5% year on year แต่เพิ่มขึ้น 43% Q on Q นะครับมาอยู่ที่ 104 ล้านเที่ยวนะครับส่งผลให้ตัวรายได้นะครับก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันคือปรับตัวลดลงไป 13% year on year บวก 42% Q on Q นะครับโดยในจำนวนนี้เนี่ยได้หักวันหยุดที่ไม่มีการเก็บค่าทางด่วนไปแล้วด้วย 7 วันนะครับต้นทุนจะปรับตัวลดลงประมาณสัก 24% นะครับเพราะเนื่องจากทางด่วนขั้นที่2นะครับที่ต่อสัญญาไปเนี่ยได้ตัดค่าเสื่อมหมดแล้วนะฮะอีก2เส้นทางที่ได้ยืดอายุสัญญาสัมปทานไปก็มีค่าเสื่อมที่ลดลงนะฮะเนื่องจากอายุที่ยาวขึ้นนะครับซึ่งก็มาชดเชยต้นทุนรถไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นจากการเปิดเส้นเต็มเส้นทางนะครับ SG&A กับต้นทุนทางการเงินก็มองว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากตัวรถไฟฟ้าที่ดำเนินงานหมดแล้วนะครับสำหรับในไตรมาส 4 ก็มองว่าน่าจะฟื้นตัวได้ต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากตัวโควิด นะครับ 19 ในประเทศนะครับที่ดีขึ้นมากนะครับเรามองว่าน่าจะเห็นการฟื้นตัวของผู้ใช้รถไฟฟ้าแล้วก็ทางด่วนนะครับ ดีขึ้นเป็นลำดับนะฮะแม้ว่าอาจจะมีผลกระทบเรื่องของการชุมนุมประท้วงอยู่บ้างนะฮะอีกทั้งจะได้รับผลดีจากต้นทุนทางด่วนที่ยังลดลงนะครับหลังค่าเสื่อมนะครับ ลดลงตามสัญญาตัวใหม่นะครับแล้วก็รายได้ของรถไฟฟ้าที่จะเพิ่มขึ้นซึ่งก็จะเข้ามาชดเชยต้นทุนรถไฟฟ้าที่ได้มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งฝ่ายยังคงกำไรในปี 63 กับ 64 ไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าอาจจะมีการปรับประมาณการอีกครั้งหนึ่งนะครับยังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานมาไว้ 11.10 บาทนะครับ
ค่ะก็เมื่อวานประกาศงบนะคะตัวแรกก็ PTTGC นะคะ คือต้องบอกว่าถ้าบรรทัดสุดท้ายเนี่ยอาจจะต่ำกว่าที่คาดนะคะแต่ว่าโดยแบบว่าการดำเนินงานปกติก็ยังถือว่าดีขึ้นนะคะใน quarter 3เนี่ยหลักๆก็มาจากตัวอุปสงค์ที่ดีขึ้นนะคะ ตัว quarter 3เนี่ยแม้ว่ากำไรอย่างที่บอกจะลดลงไป 46% year Q on Q นะคะเนื่องจากไตรมาสก่อนเนี่ยก็มีรายการพิเศษที่เป็นบวกที่ค่อนข้างมากนะคะโดยภาพรวมๆเนี่ยก็คล้ายๆกับท็อปนะคะที่ออกมาก่อนหน้าเนี่ยโรงกลั่นแย่อโรเมติกแย่นะคะ ทั้ง spread ก็ไม่ดีแล้วก็ตัว ภาพรวมของโอลิฟินแต่ว่าตัวโอลิฟินเนี่ยดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะในส่วนทั้ง HDPE แล้วก็ LL นะคะแล้วก็ในเรื่องของปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นนะคะก็ทำให้ภาพรวมยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้น 10% QQ นะคะโรงกลั่นอย่างที่บอกนะคะว่าส่วนต่างราคายังไม่ดีนะคะ คือโดนกระทบเรื่องดีเซลค่อนข้างเยอะนะคะจาก แล้วก็จากตัวการบริโภคที่ยังไม่กลับมานะคะ GRM เนี่ยเหลือแค่ 1.22 เหรียญ per barrel เท่านั้นนะคะ อโรเมติกเนี่ยก็มีทั้งตัวประธานใหม่ที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวอุปสงค์ไม่ดีนะคะทำให้ PX แล้วก็เบนซีนเนี่ยก็ไม่รวมเพิ่มขึ้นทั้ง2ตัวนะคะทำให้ Market P2F เนี่ยหดตัวลงนะคะ โอเลฟินดีขึ้นนะคะเนื่องจากว่าจีนเนี่ยกลับสู่ภาวะปกตินะคะตัว PTTGC เนี่ยแม้กำไรที่ออกมาจะต่ำกว่าคาดนะคะแต่ธุรกิจหลักแนวโน้มดีขึ้นนะคะแล้วก็มองผ่านผลการดำเนินผ่านจุดต่ำสุดแล้วนะคะปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นทยอยซื้อนะคะราคาพื้นฐาน49บาทนะคะ ตัวที่กำไรออกมาดีกว่าคาดนะคะบรรทัดสุดท้ายเนี่ยก็คือ IRPC นะคะออกมา 1,556 ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้นทั้ง year on year และ Q on Q นะคะ ส่วนใหญ่ต้องบอกว่ากำไรที่ดีขึ้นเนี่ยมีสต็อกเข้ามา 3.7 พันล้านนะคะแต่ดูยอดขายเองก็เพิ่มขึ้นนะคะใน เพิ่มขึ้น 24% QQ นะคะโดยโรงกลั่นเนี่ยก็กลับมาใช้กำลังการผลิตเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็มีผลกระทบเรื่องโอเลฟินเช่นกันนะคะตัวโอเลฟินเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะคะเนื่องจากตัว ภาพรวม โทษนะคะ olefin เนี่ยตัวเลข utilization rate เนี่ยปรับลงนะคะเนื่องจากมีการหยุดซ่อมเกิดขึ้นนะคะ aromatic เนี่ยอุปสงค์ดีขึ้นนะคะโดยภาพรวมๆก็กลุ่มปิโตรเลียมเนี่ยก็ไม่ดีนะคะจากโควิดนะคะทำให้ตัว GRM เนี่ยเหลือแค่ 0.73 เหรียญ per barrel เท่านั้นนะคะปิโตเนี่ย ดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะในส่วนของตัว olefin นะคะแต่ว่าตัว aromatic เนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็คล้ายๆกับ TOP กับ GC เช่นกันนะคะ ตัว Market ตัว P2F เนี่ยโดยภาพรวมๆเนี่ยก็ทำให้ P2F เนี่ยเพิ่มเป็น 6.76 เหรียญ per barrel นะคะตัว IRPC นะคะมองว่าตัวผลการดำเนินงานเนี่ยก็เหมือนกับตัวอื่นก็คือน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะจะเห็นการฟื้นตัวได้นะคะทั้งในปีนี้และต่อเนื่องไปปีหน้านะคะราคาพื้นและอีกเรื่องหนึ่งก็คือใน IRPC เองเนี่ยก็มีตัวแพ็กเกจตัวลดค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะ จะทำให้ผลประกอบการในปีหน้าเนี่ยกลับมาดีขึ้นมากนะคะแนะนำซื้อเก็งกำไรนะคะราคาพื้นฐาน 2.40 บาทนะคะตัวสุดท้ายนะคะ IVL นะคะ IVL เนี่ยต้องบอกว่าไตรมาส 3 เนี่ยต้องมีรายการพิเศษที่ค่อนข้างเยอะนะคะตัวประมาณ52ล้านเหรียญนะคะจากตัว ปิดซ่อมตัวโทษนะคะไม่ใช่ปิดซ่อม ตัว ลอร่าที่เกิดขึ้นนะคะพายุนะคะแล้วก็มีฟ้าผ่านะคะที่โรงงานในต่างประเทศนะคะ โดย Combine PET เนี่ยตัวปริมาณการขายเนี่ยเพิ่มขึ้น 4% QQ นะคะแต่ส่วนต่างราคาเนี่ยลดลงนะคะโดยเฉพาะโดนผลกระทบจากความต้องการในเรื่องของโพลีเอสเตอร์ที่ไปทำเสื้อผ้าเนี่ยหดตัวลงนะคะทำให้ EBITDA เนี่ยลดลงนะคะเหลือ199ล้านเหรียญนะคะไฟเบอร์เนี่ย ปริมาณการขายเนี่ยฟื้นตัวเยอะเลยนะคะคือ 47% QQ นะคะมาจากทั้งกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์แล้วก็ไลฟ์สไตล์นะคะแต่อย่างที่บอกว่าตัวส่วนต่างราคาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะคะ EBITDA ก็ยังไม่ได้ดีมากนะคะเพิ่มขึ้นจาก quarter 2นิดหน่อยนะคะตัวที่กระทบหนักๆก็คือตัว IOD นะคะ IOD เนี่ย มีตัวต้องบันทึกตัวด้อยค่าไป8ล้านเหรียญนะคะเนื่องจากตัวสินค้าเนี่ยตัวทรัพย์สินเนี่ยเสียหายจากลอร่าที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีปิดสายการผลิตไป1เดือนนะคะโรงแคคเกอร์เนี่ยก็มีตั้งด้อยค่าไปนะคะ ในส่วนมีบันทึกค่าเสียโอกาสไป52ล้านเหรียญนะคะโดยจะได้รับคืนบางส่วนเนี่ยก็คือ35ล้านเหรียญนะคะแล้วก็อีก3ล้านเหรียญนะคะ โดยภาพรวมๆก็ทำให้ตัว Core EBITDA เนี่ยเหลือ251ล้านเหรียญนะคะหรือคิดเป็น 7,842 ล้านบาทนะคะตัว IVL เนี่ยแนวโน้มไตรมาส 4 เนี่ยคาดว่าดีขึ้นนะคะหลัง Huntsman กลับมาผลิตปกตินะคะรวมถึงกลุ่มไฟเบอร์ที่จะดีขึ้นแทบทุกกลุ่มสินค้านะคะ แต่ Combine PET เนี่ยปกติเนี่ยจะเป็น low season นะคะทำให้การขายและส่วนต่างราคาจะหดตัว quarter on quarter นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมองว่าผลประกอบการเนี่ยก็ผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วเช่นกันนะคะณราคาปัจจุบันเนี่ยทางฝ่ายแนะนำทยอยซื้อนะคะราคาพื้นฐาน28บาทค่ะ
ค่ะในส่วนของตัวทองคำนะคะเมื่อคืนก็ดิ่งลงแรงนะคะกว่า100เหรียญนะคะลงไป test ระดับประมาณ 1,850 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะแต่ว่าเช้านี้เนี่ยมีดีดกลับขึ้นมานิดหน่อยนะคะใกล้ๆระดับประมาณ 1,870 เหรียญนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าการดิ่งลงเนี่ยมาจากแรงขายทำกำไรที่ค่อนข้างแรงนะคะหลังจากที่ มีความคืบหน้าในเรื่องของการทดลองวัคซีนโควิด -19 นะคะของไฟเซอร์ร่วมกับ BioNTech นะคะที่มีรายงานผลออกมาว่า มีประสิทธิภาพสูงถึง 90% นะคะตรงนี้ก็ทำให้เม็ดเงินเนี่ยไหลออกจากสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างในส่วนของทองคำนะคะกลับเข้าไปสู่สินทรัพย์เสี่ยงครั้งหนึ่งนะคะตลาดหุ้นทั่วโลกก็พุ่งขึ้นนะคะพร้อมกับราคาน้ำมันในตลาดโลกด้วยนะคะก็คงจะต้องติดตามดูกันต่อนะคะในเรื่องของความคืบหน้าดังกล่าวนะคะว่าความหวังในเรื่องของการที่จะได้วัคซีนภายในปีนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่านะคะแต่ตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่า ราคาทองคำน่าจะยังตอบรับในเชิงลบต่อนะคะต่อประเด็นดังกล่าวขณะที่ถ้าไปดู Dollar Index นะคะก็จะเห็นได้ว่ามีการชะลอการอ่อนค่าลงต่อนะคะเริ่มมีแข็งค่ากลับขึ้นมาได้บ้างนะคะตรงนี้ก็จะเป็นลบกับตัวราคาทองคำส่วนหนึ่งนะคะ ในส่วนของ ETF ทองคำรายใหญ่อย่าง SPDR นะคะล่าสุดก็มีการปรับลดการถือครองทองคำลงนะคะ วันเดียวเนี่ยมากถึง 10.51 ตันนะคะตรงนี้ก็ยิ่งตอกย้ำในเรื่องของทิศทางราคาทองคำในระยะสั้นนี้นะคะว่ายังมีโอกาสที่จะ อ่อนตัวลงได้นะคะแล้วก็ถ้าจะมองในเรื่องของความหวังในเชิงบวกเนี่ยก็อาจจะมีเพียงเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะคะที่ยังคงต้องรอดูความคืบหน้ากันต่อนะคะหลังจากที่ทางนายโจไบเดนได้ประกาศชัยชนะในเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจนะคะในคืนนี้ในฝั่งสหรัฐนะคะได้แก่ตัวเลข ตำแหน่งงานที่เปิดรับนะคะก็คาดการณ์ว่าตัวเลขเนี่ยจะดีขึ้นดังนั้นเนี่ย แนวโน้มก็น่าจะเป็นลบกับตัวราคาทองคำมากกว่านะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าสำหรับระยะสั้นอาจจะกลับมา trading นะคะในฝั่ง short ตัว GOZ20 นะคะ โดยมองกรอบนะคะ 1,800 นะคะ65 ถึง 1,885 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะขณะที่ตอนนี้เนี่ยตัว GOZ20 เนี่ยเป็นพรีเมียมเหนือราคาทองคำ spot ประมาณ 5 เหรียญนะคะก็ระยะสั้นเนี่ยมองว่าการดีดตัวกลับก็น่าจะค่อนข้างจำกัดอยู่นะคะยังน่าจะตอบรับในเชิงลบกับข่าววัคซีนได้ต่อนะคะ ค่ะก็ในส่วนของมุมมองตลาดแล้วก็ประเด็นสำคัญวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ